สวัสดีครับพี่น้องน้ำทันมาที่วัดอินทราวาสนะครับที่ตำบลหนองควายนะครับอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ เป็นวิหารเก่าแก่หลายร้อยปีนะครับท่านผู้ชม ทางกรมศิลป์ก็ได้ไปจดทะเบียนเอาเป็นสมบัติของชาติแล้วนะครับทางพระสงฆ์ก็จะมี
วัดต้นเกว๋นนะครับ เป็นวัดเก่าแก่
ที่พักอีกด้านหนึ่งของพระสงฆ์
หลายร้อยปีนะครับ
นะครับ อันนี้เป็นศาลาแบบทรงโบราณนะครับ ไม่ใช่เป็นสี่เหลี่ยมนะครับซึ่งก็ตามที่ท่านเห็นนะครับเป็นหลังคาไม้ ก็เป็นหลายร้อยปีนะครับส่วนวิหารก็เป็นหลังคาไม้ผสมปูนนะครับอุปกรณ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นเสาหน้าต่างอะไรต่างๆก็เป็นไม้หมดนะครับ
เดินเข้าไป เดินเข้าไปภายในวิหารนะครับ
เพราะสมัยก่อนนั้นไม่ค่อยมีเหล็กเหมือนกับสมัยนี้นะครับก็เลยนิยมใช้พวกไม้ปูนก็มีบ้างนิดหน่อยซึ่งก็เป็นปูนที่ผลิตเองตามภูมิปัญญาคนโบราณนะครับ
วิหารไม่ได้ทาสีนะครับปล่อยธรรมชาตินะครับ
เป็นวัดเก่าแก่นะครับทางด้านภาพยนตร์หรือละครก็ไปเช่าในการถ่ายทำหลายเรื่องนะครับเป็นหนังหรือภาพยนตร์ละครจักรจักรวงศ์ๆนะครับก็จะไปถ่ายทำที่วัดแห่งนี้
นี่หลวงพ่อสุวิชานะครับ ก็พาท่านเข้าไปในวิหารนะครับ
นะครับซึ่งอยู่ที่ตำบลหนองควาย
เป็นเสาไม้นะครับเป็นวิหารไม้
อำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ ผมเองก็ได้เข้าไปภายในวิหารซึ่งเป็นเสาไม้นะครับท่านผู้ชม ก็มีองค์พระพุทธรูปเป็นองค์ประธานอยู่ภายในวิหาร นะครับก็ผมเองก็ได้มีโอกาสได้ไปสักการะบูชานะครับ
พระพุทธรูป
พระเก่าแก่หรือวิหารเก่าแก่แห่งนี้
อยู่ในวิหาร
ซึ่งช่วงที่ผมไปเองก็มีนักท่องเที่ยว
แก่มาก
ทยอยเข้าทยอยออกกันอยู่นะครับไปดูวัดโบราณหลายร้อยหลายพันปีมาแล้วนะครับซึ่งก็ยังเหลือให้เราได้เห็น นะครับได้สักการะบูชา ได้ชมบูชาหูบูชาตากันนะครับผม เสาก็ทำได้สวยมากนะครับคนโบราณอุปกรณ์ไม่มีมากผมเองก็ได้ถือโอกาสเข้าไปกราบพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ นะครับก่อนเข้าก็กราบนะครับขาออกก็กราบนะครับ แล้วก็ถือโอกาสถ่ายทำอันนี้กราบครั้งที่สองนะครับสามเพื่อที่จะออกจากวิหารนะครับ ครับก็อนุโมทนาสาธุการนะครับวันนี้เราก็จะได้ออกไปก่อนจะออกก็ ทำคลิปถ่ายทำให้ท่านชม ชัดๆหลังคานั้นเป็นยังไงนะครับเป็นหลังคา นะครับที่แบบคนโบราณสร้างกันว่างั้นเถอะนะครับก็ไม่ได้ทาสีอะไรมากมายนะครับ เป็นไม้นะครับผมเป็นไม้อ้าวเรา ก็จะออกมาด้านนอกก็จะเห็นศาลาแล้วก็มีนักท่องเที่ยวทยอยเข้าทยอยออกไปชมกันอยู่
อันนี้เขาเรียกว่าแต่งตัวแบบชุดอะไรลูก หาชุดอะไรนี่ ชุดพื้นเมืองเหรอ เป็นของล้านนาเนาะ เหมือนไทยใหญ่ใช่ไหมครับ ชุดไทยใหญ่ไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะ นี่เป็นของพื้นเมือง
พื้นเมืองเหนือ เชียงใหม่นี่แหละเนาะ โอเคลูก อ่าโอเคนะจ๊ะ ขอให้หนูมีความสุขนะ นี่เป็นพื้นเมืองเชียงใหม่เนาะลูกเนาะ โอ้แต่งตัวน่ารักมากเลย อนุรักษ์วัฒนธรรม
ครับผมก็ถือโอกาสถ่ายรูปคู่กับนักศึกษานะครับ แล้วก็ ถ่ายทำคลิปอีกต่อไปด้านข้างของวิหารนะครับท่านผู้ชมก็จะเห็นเป็นแบบนี้อันนี้ศาลายาวรอบวิหารนะครับ
ด้านข้าง ป้ายดูยาวรอบนะครับ รอบวิหาร
ศาลายาวรอบวิหารก็ภายในมุมนั้นก็จะมีพระพุทธรูปนะครับ
นี่เป็นพระภายในศาลายาวนะครับมีรูปพระพุทธรูปด้วย ปั้นเหมือนคือ
มีรูปจำลองของ ครูบาศรีวิชัยนะครับ เป็นพระที่ชาวเหนือศรัทธามากนะครับศาลายาวอยู่รอบๆวิหารนะครับ
ศาลารอบวิหาร นี่มุมข้างด้านหลังของวิหารนะครับเป็นวิหารไม้เก่าแก่นะครับสลับกับปูน
รอบไปเลยนะครับ ทาง ด้านข้างสองข้างและด้านหลังของวิหาร ส่วนด้านหน้านั้นไม่มีศาลารอบนะครับ
ซึ่งไม่ได้ตกแต่งเพิ่มเติมและก็ไม่ได้ทาสี
ก็จะเป็นทางออกนะครับอันนี้ผมถ่ายมุมของวิหาร
สำคัญที่ว่าถ้าปล่อยไว้นานๆไฟไม้ก็จะผุพังนะครับ
ด้านหลังครับท่านผู้ชม
แต่ทางแก่ไม่ต่อเติมอะไรนะครับ
ด้านหลังของวิหาร ศาลารอบยาวๆนั่นแหละครับ
อยากจะเป็นของดั้งเดิม
แล้วก็มีศาลาอีกหลังหนึ่งอยู่ด้านหน้าด้านข้างขวาของ
อันนี้เป็นมรดกของกรมศิลป์แล้วนะครับ
วิหารสีขาวนะครับ ซึ่งมีปูนโบราณแล้วก็เป็นอุปกรณ์ไม้นะครับ สำหรับคนโบราณทำได้ขนาดนี้ก็ถือว่าฝีมือสุดยอดแล้วนะครับท่านผู้ชม กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งครับรายการเราก็จะสรรหาวัดสวยๆวัดเก่าวัดแก่มาให้ท่านชมกันนะครับ
เป็นพระพุทธรูปเก่าแก่
เพื่อให้เกิดเป็นสิริมงคลกับชีวิตของท่านผู้ชม ดูวัดดูวามีโอกาสก็จะจัดเสนอสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญในเขตภาคเหนือนะครับให้ท่านได้ชมกันนะครับผม สำหรับรายการนี้ ก็จะสรรหาสิ่งที่อนุรักษ์วัฒนธรรมไทยนะครับ อนุรักษ์วัฒนธรรมไทยศิลปะประเพณีอันดีงามของไทยเรานะครับ สืบต่อกันไป เพื่อให้ชน ลูกหลานได้ชมได้ดูกันสำหรับท่านที่สนใจที่จะศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับด้านวัฒนธรรม
ท่องเที่ยว
นักศึกษาก็จะไปศึกษาที่แห่งนี้ แล้วก็สำหรับนักท่องเที่ยวก็จะพากันไปเที่ยวไปชมกัน เพื่อที่จะให้ดูว่าวัดเก่าแก่สมัยก่อนก็ยังสวยงามอยู่ นะครับผม อันนี้บริเวณ รอบๆนะครับเขตของวัดนะครับผมถ่ายทำระยะไกลให้ท่านได้ชมกันนะครับ ตอนนี้ก็มีนักท่องเที่ยวเข้าทยอยทยอยเข้าออกกันอยู่เป็นประจำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถตู้รถส่วนตัวนะครับ ก็จะเข้าไปชมถ่ายรูปอะไรบ้างมากมายนะครับ ในวัดแห่งนี้เป็นวัดประวัติศาสตร์ยาวนานพอสมควร
ต้นมะกรูดนะครับ
ครับหลังจากที่เราถ่ายทำภายในบริเวณวัดซึ่งไม่มีพระสงฆ์อยู่จำพรรษาหรืออาศัยอยู่เราก็จะมาถ่ายทำ ตรงบริเวณพระที่อาศัยอยู่มีหอระฆังแล้วก็มีกุฏิวิหารนะครับให้พระสงฆ์อยู่ ประจำวัดนะครับอยู่ด้านในของวัดโบราณนะครับอันนี้เป็นวัดสมัยใหม่ที่อยู่ติดกันวัดอันเดียวกันนั่นแหละครับท่านผู้ชมหลังจากนั้นเราก็ออกจากวัดที่มีพระภิกษุสงฆ์อยู่เราก็มาถ่ายทำบ้านเก่าแก่ซึ่งอยู่ด้านหน้าของวัดนะครับ เป็นบ้านโบราณทรงล้านนานะครับเราก็ไม่ได้เข้าไปใกล้เท่าไหร่นะครับมองอยู่มุมไกลๆนะครับแล้วก็ถ่ายทำพิเศษอย่างยิ่งนะครับมีต้นตาลเยอะแยะมากมายหลายต้นนะครับแล้วก็มีสนามหญ้า ครับเป็นบ้านเก่าแก่ที่สร้างด้วยไม้นะครับดูแล้วก็คงจะหลายร้อยปีเช่นเดียวกันนะครับต้นตาลก็คงจะ สูงอันนี้เรามองมาที่วัดอีกรอบหนึ่งนะครับ มองข้ามกำแพงมาซึ่งผมก็ถ่ายทำอยู่ภายในบริเวณหมู่บ้านนี่แหละครับซึ่งติดกับวัด อยู่ด้านหน้าของวัดเลยนะครับมีสนามกว้างอันนี้เป็นบ้านส่วนบุคคลนะครับเป็นที่ส่วนบุคคลไม่ใช่เป็นของหลวงนะครับแต่ก็อนุรักษ์เอาไว้เพื่อให้ลูกหลานได้ดูได้ชมบ้านเก่าแก่ใน ครั้งอดีตโบราณนะครับก็ถือว่า เป็นการอนุรักษ์เอาไว้ซึ่งบ้านเก่าแก่เพื่อให้ลูกหลานได้ดูได้ชมกันนะครับเพื่อศึกษากับท่านผู้ชม แต่ละหลังก็จะสวยสดงดงามแบบสมัยเก่านะครับซึ่งก็มีสนามหญ้ามีต้นตาลต้นไม้ทำให้ดูแล้วก็ เป็นธรรมชาติแบบโบราณโบราณซึ่งหาดูหาชมได้ยากครับนอกจากอยู่ที่ตำบลหนองควายอำเภอ หางดงจังหวัดเชียงใหม่ตรงนี้ครับ วิหารก็เป็นไม้ผสมปูนโบราณนะครับซึ่งไม่ใช่ปูนซีเมนต์เขามีวิธีการลานนะครับก็จะไปหาอุปกรณ์ต่างๆมาผลิตปูนนะครับ สถานที่แห่งนี้นะครับก็มีร้านบริการเสื้อผ้าของใช้สอยของที่ระลึกแล้วก็นอกจากนั้น ก็มีร้านสำหรับเสื้อผ้าอาภรณ์ให้เราเช่าได้สวมใส่เพื่อถ่ายรูปให้สวยงามนะครับเป็นเสื้อผ้า
ร้านขายของที่ระลึกนะครับ ร้านขายของ
ชุดแบบล้านนาไทยโบราณนะครับดูแล้วก็สวยๆเหมือนกับผมได้ถ่ายรูปคู่กับนักศึกษานั่นแหละครับ
ท่านที่มาเที่ยวนะครับ ต้องการเช่าชุดนะครับ
เขาแต่งตัวแบบ
บริการเช่าชุดเครื่องประดับแต่งหน้าในการถ่ายทำ
โอ้โหสุดยอดสวยงามจริงๆนะครับ ก็ต้องขอขอบใจลูกหลานที่ไปเที่ยวแล้วก็ที่ไป
นะครับ ในการถ่ายรูปหรือถ่ายวิดีโออะไรก็สามารถมาเช่าตรงนี้ได้นะครับ
ทำรายงาน ให้มีโอกาสได้สัมภาษณ์แล้วก็ถ่ายรูปด้วยนะครับก็ต้องขอขอบใจหนูๆน้องๆทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเวลาของเราหมดแล้วขอให้ท่านมีความสุขความเจริญสวัสดีครับรวยๆกันทุกคนนะครับบ๊ายบาย
ชุดละร้อยสี่สิบบาทนะครับ ก็เป็นมุมด้านนอกของวัดนะครับ